างคนก็ต่างใช้กรรมของใครของเราหมาก็ใช้กรรมของมันมันเกิดมามันไม่อยากจะเป็นหมาแต่จะมันเกิดใครๆจะจะเป็นเศรษฐีสูงส่งด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่ทุกคนมันมีกรรมกรรมของใครกรรมของเรากรรมคือการกระทําของเราในอดีตเราก็อยากจะเป็นผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ไม่ใช่เหรอการสิ่งหนที่สุขที่สุดสบายที่สุดล่ำรวยที่สุดยศถาบรรดาศักดิ์สูงที่สุด เราจะกเป็นอย่างนั้นใช่ไหมใช่แต่เราทําไมเป็นไม่ได้เพราะกรรมคือการกระทําของเราในอดีตมันส่งไม่ถึงเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีกรรมของใครของเราจัดสาลายสิงช้างมา้าวัวควายหมูมาเป็ดไก่คนหูหนวกตาบอดต่างคนก็ต่างมีกรรมของใครของเราคนนั้นให้พวกเราให้ดูให้มองในโลกให้เป็นธรรมชาติ สัพพสัตทั้งหลายเป็นไปอยู่ด้วยอย่างนี้บางทีเขามาเบียดเบียนเราเราก็เออจะทำยังไงได้เพราะเราขังอยู่ในตะกก้าใบเดียวกันอยู่ในกรงเดียวกันคือโลกวัฏสงสารและไม่ให้กระทบกระเทือนกันเฉลยกับคงเป็นไปไม่ได้แต่ที่มากระทบกระเทือนเราเอออดทนอดทนอดกัน้นแ,แต่ถ้าอดวันไม่ไหวเราก็เดินหนีซะ ถ้าเดินหนียังไม่ไหวยังได้ยินกับปิดหูตัวเองติดใจตัวเองเข้าไปอีกพุดโธพุดโธสํำทับข้อีิดอ,อ,อีกไม่นานต่างคนก็ต่างตายแล้วถ้าตายแล้วเราเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เขาก็เช่นเดียวกันเขาก็ใช้คำรรของเขาเราก็ใช้คำรรของเราต่างคนก็ต่างไปเลยเราไปเรามีอะไรไปนอกจากบุญกับบาปไม่มีใครที่จะเอาอย่างอื่นไปได้ แต่ขณะกระดูกตัวเองยังออกไปด้วยไม่ได้ก็ยังทิ้งไว้ในโลกอีกยศถามบันดาศักดิ์ไม่ต้องพูดถึงละเ้วไปคิดอะไรมากมายถ้าเราวางที่ใจได้นะพยายามฝึกขัดวางที่ใจนะปล่อยวางที่ใจได้ถึงจะวางไม่ได้ตลอดก็เถอะนะวางได้ชั่วขณะหนึ่งจ,จะเป็นบุญเป็นคุณอย่างมากนะแต่ถ้าเราวางไม่ได้นะไม่ได้นะเสียศูนยนะ์นะหนักอกหนักใจคิดไปนอนไม่หลับ ตาแดงเข้อทีนี้เพราะว่ามันแบกบแบบอยู่ในใจถ้าเราวางอยู่ในใจพยายามฝึกขัดวางที่ใจนะถ้านเราพยายามคิดปล่อยวางที่ใจทีนี้พอเราทํางานจิงไหนเราก็ทําได้เราทํางานไม่ใช่งานทําเราแต่ถ้าว่าเราไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้ปล่อยวางในใจอย่างนั้นแล้วงานมันจะทําเรานะเ,เราจะเป็นทุกข์ เพราะนั้นขอให้พวกเรารู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักทำทำให้ดีที่สุดนะจึงจะร่มเย็นเป็นสุขน,ะนี่แหละหลักของพระพุทธศาสนา